อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox วันนี้เรามาเล่นเกม Kawaii Obby
เย้คืออะไรเนี่ยพาลุงหนึ่งมาอะไรกันตรงนี้
มา obby กันอีกแล้วนะคะ
อะไรเนี่ยมีครับโคงครับเค้กตุ๊กตาหมีอะไรเนี่ยว้าย
เดี๋ยวจะพาลุงหนึ่งกลายเป็นผู้หญิงนะคะ
มันจะไหวไหมเนี่ย
มาเร็ว
ได้เลย
เราไปเริ่มเล่น obby กันเลยค่ะ
ว้ายชอบมากค่ะ ไปทางไหนคะ
ทางนี้ค่ะเริ่มค่ะทาง้นี้
โอ ยชอบมากค่ะว้าย
เครื่องสำอางเต็มเลยนะ
ว้ายฟุ้งฟิ้ง
จบ
ฟุ้งฟิ้งจังเลยค่ะ
ลุงหนึ่งมาเร็วที่ว่าเป็นสปารอแล้วเนี่ย
ค่ะ โดด หลายทีเหลือเกินนะคะ โอ้โห
นี่
เธอทำอะไรเนี่ย
ถ้าไปเปลี่ยนชุดสปาสิ
ต้องเปลี่ยนชุดสปาด้วยเหรอคืออะไรอ่ะ
นี่ไงชุดตรงนี้ชุดตรงนี้
โอ้ตายแล้วมีสีแววๆนะเอาสีฟ้าแล้วกัน
กดเพื่อเปลี่ยน โอ้ถ้าเปลี่ยน
สปาเหรอเนี่ยเหรอ
สนใจบริการนวดหน้าด้วยฝ่าเท้าไหมล่ะคะ
สปาเท้าเนี่ยนะ
และ ไปกันต่อนะคะอันนี้เราต้องเลือกบันได
จะจะต้องสปาเท้าเหรอแล้วยังไงต่อตรงนี้นั่งแต่งผมเหรอ อ่าทำผมหน่อย
ทำไม่ได้ไป
เอาเหรอ
เดี๋ยวเราค่อยไปทำที่อื่น
นี่การดูแลผิวหน้าเฮ้ยนี่เขาว่าแปะหน้าได้เปล่า
แปะได้แต่เราแปะไม่ได้เพราะว่าเราใส่เป็นหน้ากาก
อ๋อไปไปไป
มาพี่ดามาอันไหนที่ถูกต้องอัน
อันนี้คือถูกต้องอันนี้ไม่ถูก
อะไร เสร็จสิ้นระดับ
อ้าว โอ้ย
อะไรอ่ะ
อุตส่าห์เพิ่งผ่านเย็นๆมา
ถ้าอบเข้ามาแล้วมีอะไร
เนี่ย ภาษา
ซอยสามหรือซอยหนึ่ง ฮะ อุ้ย
ยังมีไหมรอดปะตาย
ไม่ตายอันนี้ตกลงไปไม่ตายนะคะอันนี้ถ้าเรา
ยังไม่ตายเหรอ อ๋ออุ้ยแม่นมหวานเหรอ
ถ้าเราตกลงไปเราจะไม่ตายนะคะ
ลุงหนึ่งฟงฟิงไปหมดแล้วเนี่ย
ฟุ้งฟิงกระดิ่งแมวเป็น ผู้หญิงนะแค่
เป็นคาวาอี
โดนได้แต่กระดุม
นี่อะไรอีกอะโอ้
อย่าโดนจับเย็บผ้านะเราโดนได้แต่กระดุม
เอาเหรอ
เขาเรียกว่าอะไร
มันหวานแหววจริง
ง่ายจังง่ายจัง ไปเฮ้ยแต่ชุดไหน
ๆมีเป็นชุดแล้วเหรอ
อุ้ย มีเปลี่ยนชุด
โอ้โห หลุดลงหนึ่งได้แล้วไป
เออ
ก็ไม่มา
เดี๋ยวมาฉันสวยแล้วสิ ฉันสวยแล้วสิ
เดี๋ยวเขา อุ้ยเธอเดี๋ยวเขามีให้เปลี่ยนทรงผมนะเนี่ย
ไหน
เดี๋ยวเราต้องไป ประมาณสาม
สำหรับสมาชิกในกลุ่มเท่านั้น
เราก็ไปเป็นกลุ่มเนี่ย
เออ
ทำไมไม่ให้เราเข้า
นี่กลับไปออฟฟิศ ไปตัดสินใหม่เลยจ้ะ
เออ exit อันนี้เราต้องเลือกที่วารุสีฟ้าก่อนเลย
อันนี้เหรอสีฟ้า
ฟ้า
แล้ว
แล้วก็สีฟ้า
แล้วก็สีฟ้า
แล้วก็สีม่วง
แล้วก็สีม่วงโห ถูกปะเนี่ย
พวก
ไม่ยอมเข้าเลยไปมั่วหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เราจะมีแบบ
อะไรกัน
กลมๆใช่ป่ะแล้วเราก็เดินมันจะมีกลมๆอ่ะที่มันไม่เหมือนพวกอ่ะ
ตกเลยอ่ะ อ๋อเดี๋ยวกระโดดตรงกลมๆ
กระโดดเป็ดโอ๊ย
ไม่งั้นทรายมันหล่น
พี่ว่า
ใครใครพา
พี่ดาพี่ดา
อยู่ไม่รู้
หนึ่
เ
เราหนึ่งใจ
เจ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 เงี้ย
มันเด็กอะ
ใช่ฉันเป็นเด็ก ตอนนี้ฉันเป็นเด็กสีชมพู
แต่ฉันกินกาแฟ
ฉันมีคัพเค้กด้วย
อันนี้พี่ว่าว่าอันนี้
อุ้มตุ๊กตาหมีเลยดีกว่า ทำอะไรกัน
ห้ามโดนสัตว์นะ
ห้ามโดนสัตว์เหรอ ถ้าโดนแล้วเป็นไง
มาแล้ว
ถูกอันนี้ถูก
ถูกป่ะไป เออ
นี่
เขาว่าอีโมนะก็ถูก
อันนี้อะไรอ่ะ
เข้าบ้าน
เข้าบ้านไปไหนอ่ะ
หิมะอุ้ย
เข้าไปทำอะไร
เข้าไปเพื่อไปด่านต่อไปเฮ้ยอันนี้เราต้องเหยียบลูกอันนี้นะ
อ๋อ เหยียบรูปอะไร
ลูกวอลนัท
อ๋อวอลนัทเหรอ
ไม่งั้นถ้าเราจะตก
มันลูกวอลนัทมันเล็กไปอ่ะ
อืมแต่พวกเราขาใหญ่อ่ะเป็น
โอ้ยมันเล็กเกินมันเสียว
โอ้ยเสี่ยว
โอ้ย
ไปไปถึงคนแรกชนะชนะนะเลยใช่ไหม
ไปดิยืนทำไมอ่ะ
บอกมา
ไม่ต้องบอกหรอกเดี๋ยวตัวเองก็ตก
โห
เธอเป็นคนจน เธอเป็นคนจนแกล้งฉันคนรวย
ฉันแกล้งเธอนี่แหละ โชคดีนะเธอเป็นคนจน
ทางนี้
ตรงไหน
โอ้ยมาเลยปะ
ตามหนูแล้วก็ตามชีส
ตามหนูไป ตามหนูตามชีสตามหนูหรือตามชีส
ตามทั้งหนูทั้งชีส
อ๋อ โอเคโอเคเห็นหนูแล้วเห็นหนูแล้ว
วิ่งแล้ว
ไม่ได้
เอ๊
อืมลูกหนึ่ง
เลือกหน้าเหรอ
มาค่ะ
อืมฉัน
แต่แต่เราเปลี่ยนไม่ได้นะเพราะว่าของเราเป็นแบบห้องใต้หลังคานะคะทุกคน
ไม่ได้ อ๋อเหรอต้องปีนขึ้นไปเหรอ
เออนี่ เราอย่าโดนกาแฟนะที่หกเอาไว้อะเฮ้ยเรามานั่งกินน้ำชาอะไร
ทำไม โดนแล้วเป็นไรอ่ะอุ้ยโดนแล้วตายจริงๆด้วยทำไมกาแฟมันร้อนจัดเหรอ
ร้อนมาก
ลองดูดิ
โดนแล้วลอง
เรามานั่งได้
โอ้พี่วาเป็นไงบ้างอาหารมื้อนี้อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
เนาะ
คุกกี้เนี่ยคุกกี้ คัพเค้กคัพเค้ก
กินได้เหรอไม่เห็นหยิบได้เลยอ่ะ
หยิบไม่ได้เราไปกันเถอะ
ไปดีกว่า
ถือตุ๊กตาหมีดีกว่า
ไปไปถึงวางขวา
ถือหมีหมีทางนี้ทางนี้
ทางไหนทางนี้เหรอ
อุ้ย
อุ้ย
อันนี้คือเรากระโดดข้ามแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วต้องทำไง
เราต้องไปตามทางเลย
อ๋อเหรอเหมือนต่อคิวอะเหรอ
อืม
ต่อคิวเล่นรถไฟเหาะนะ
แต่เราข้ามไม่ได้เลยอะ เอออันนี้ก็โดดข้ามไม่ได้เหมือนกันทำไมมันซับซ้อนอะไรหิด
นี่อะไรอ่ะ นี่คืออะไร อ๋อมันต้องเดินตามเหรอ
อะไรหิดยังเลย นี่ต้องเดินตาม
เออเออเอองงอ่ะ
เรากระโดดไม่ได้
ตามันลายอ่ะ นี่เนี่ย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 
อุ้ย
นี่ ออกมาแล้ว
เกือบเลย
เฮ้ยมันตายโอ คืออะไรอ่ะ
มันคือตุ๊กตาหมีเยลลี่พี่
เฮ้ยเจลลี่แบร์เปล่าเนี่ย
อากาศวันนี้รู้สึก
ไปกันดีกว่า
โอ้โหยิ่งตาลายเข้าไปใหญ่กระโดดไม่ได้ด้วยกระโดดข้ามกันไม่ได้ด้วยนะทุกคน
นี่อะไร โอ้โหมันหวานเหววจริงๆ
คือ ยากซะเหลือเก
ต้องเดินไปยังไงิ
นโอ้ยติดบั๊ก
คิดว่าสควิดเกมอ๋อ
มี
เฮ้ยติดติดกระจก ติดกระจกทำไมไม่ได้
อันนี้เราจะต้องตรงที่มันมีอีโมจิเนี่ยเราให้เราเดินมา
อ๋อเหรอ
แบบพวกเกมอะไรแบบเนี้ยให้เราเดิน
อ๋อเหรอ
เดินชน
ชนอิโมจิเหรอ
แล้วเราจะได้
ตัวเลย
อ่า
น่ะ
อันนี้เขาให้โดน
ไม่ให้โดนเหรอ
เขาให้โดน
ให้โดนเลย
ให้โดนปลั๊ก
ไม่ให้โดน อย่ามาหลอกฉัน
บายมากเลย อันนี้คือ candy
มีอะไรอ่ะ
candy เราเดินมา
ทะลุเข้าไปเหรอ
เราต้องเลือกสีไหนพี่ว่าสีฟ้า
มันจะสีฟ้าเหมือนกัน
อืมไม่มี สีเหลืองถูกต้อง
โอ้โห
อันนี้เราต้องเลือกบันไดแรกคืออันนี้
อันนี้หมดเลยอันนี้หมดเลย
อันไหนอันนี้เหรอ
โอเคอันนี้หมดเลย
อันนี้อะไรอ่ะของผม
เลือกทรงผม
ไป
อยากให้เป็นหน้าเดิมอ่ะ
ไม่เป็นไรน้องอันนี้ก็มาเล่นเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนหน้าบ้างนี่อะไรไปพี่พี่ว่า
เราต้องเลือกว่าอยากได้
ลูกหนึ่งเสร็จแล้วลูกหนึ่งสวยป่ะ
วิธีที่คุณ
รถไฟ รถไฟถูกรถไฟ
รถไฟเหรอ วิธีที่คุณชื่นชอบในการเดินทางคืออะไร
รถไฟ รถไฟ
ไฟ
ฉันนั่งยานอวกาศ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่
ชอบ แต่ละคนไม่เหมือนกันเปล่า ฉันชอบขึ้นยานอวกาศ
ซีเมนต์ปูน อย่าแตะ ลูกหนึ่งเป็นผู้หญิงหน้าโหด แล้วดูพี่วาน
ข้างบนเหยียบ ข้างล่างเป็นซีเมนต์เปียกเซ่
มาแซ่มาแซ่มาแซ
เซ่มาเซ่มาเซ่
่ เออจะเป็นไงเต๋อ
ไม่แกล้งหรอกแต่ไม่โล
เต๋อ
เธอยิ้มใส่หน้าฉันเหรอ เธอมายิ้มทำไมยิ้มเยาะฉันเหรอเห็นฉันสวยหน่อย จับเกงมันล่ะจะเกงสักอันไหมล่ะยิ้มเยาะฉันเหรอฉันสวยใช่ไหมล่ะ
มองทำไมเห็นคนสวยหรือไม่ได้หรือไง
เห็นอย่างเงี้ยเห็นอย่างงี้ฉันเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะจ๊ะเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียนนะจ๊ะ
มองทำไม มองทำไมเห็นคนสวยไม่ได้หรือไงมองทำไม
เธอยังยิ้มอยู่เลยเธอยังยิ้มอยู่เลยเธอเนี่ย
มองทำไมมองทำไมเห็นคนสวยไม่ได้หรือไงมองทำไม
ไว้ไว้ไว้เฮ้ยตกเอาฉันได้ยังไงเนี่ย
ไม่ ไม่
อีเด็กตัวดำ
ดำบ้านแกสิฮะ
อย่าอย่าเด็กนั่นดีกว่าอย่าเด็กดำอ่ะ
แย่งกันอ่ะ
เก่งเด็กอย่าเด็กดำดีกว่าไม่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 เอา
เย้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  เย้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 เอาเด็กดำไปเลย
เด็กดำ
เด็กดำฉันสวยไหม
อย่าเด็กดำ
เด็กดำฉันสวยเปล่า
อย่าเด็กดำเห็นคนสวยไม่ได้เลยแค่ตาวาวเลยอย่าเด็กดำ
เด็กดำไม่โลใช่ไหมนี่ห้องนี้ฉันมองไม่เห็นเธอเลยนะเด็กดำ
อย่าเด็กดำเหย
เด็กดำหายไปไหน เด็กดำมันกางเกงลอยได้กางเกงลอยได้กางเกงลอยได้
อย่าเด็กดำกางเกงเลยได้ เปลี่ยนเพลงด้วยนะลูกนะ
ไหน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 สีอะไร สีนี้เหรอใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ต้องรู้ พูดเองนะว่าไม่โลอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
พี่ว่าเป็นกระตุย
เหมือนคนบ้าแล้ว ตอนนี้ฉันเป็นคนบ้าแล้ว หมดกันลุงหนึ่งก็หมดกันแล้ว
ขำไม่ออก
ไอ้ดูคนบ้าคนนั้นนะไปไหนแล้ว
ดูพี่วาก่อน
ไปปะ
เดี๋ยวพี่วาลงดิพี่วาใส่เยอะกว่าอีก
อืมไม่ไหวแล้วนะพี่วาคาบอะไรด้วยนั่นแหละ
เข้าตึกมา
ไป เนี่ยอะไรเขาให้โดดอะไร
มันเดินชนไปทุกอย่างไงป่ะแล้วมันก็ใส่ให้ทุกอย่างเลยอ่ะ
เราเหมือนคนบ้าเลย
แล้วดูพี่วาดิ
ขึ้นไปแล้วทำไมมันเหมือนทางขาด
ก็เธอกระโดดไง แต่เธอดูฉันเนี่ย
รุ้ยเนี่ยอะไรอ่ะ
ฉันเนี่ยนะ
ต้องเลือกอะไรอ่ะ
สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้าเหรอ
สีฟ้าสีฟ้า สีฟ้าแล้วก็ดูดิปากพี่วาเป็นแบบ
ใช่เธอเป็นคนบ้า ดูฉันนะเป็นคนปกติ เธอเป็นคนบ้า
เรามาด้วยกัน
โอ้ยเนี่ยอะไรป๊อปคอร์นเหรอ
เอาลุงหนึ่งไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
พี่ดาหายไปไหนอะ นี่กลับไปเป็นบรอ
โบเหรอโอ้ ต้องเลือกให้ถูกอีกปะเนี่ย
ไม่ต้องเลือก
แน่จุย
แน่ใจ
นี่ เป็นไงล่ะ
ไปแล้ว
มา
อุ้ยอันนี้เป็น พี่วาน่าจะต้องใส่อีกนะ
ต้องใส่อีกเหรอ เกิดไป
ใส่ทุกอย่างจริงๆอะ
ดูเธอดิอัปเกรดมาขนาดไหนดูฉันฉันมีเข่าเพิ่มมาแล้วนะ
แต่ฉันเนี่ยใส่ทุกอย่าง
สรุปแล้วเธอเป็นคนบ้า
แต่จริงๆพี่วาไม่ได้เป็นคนบ้านะ
เธออย่าเลยเธอเป็นคนบ้าเธอหัวเราะอยู่คนเดียว
เธอนั่นแหละบ้า เพราะเธอใส่แต่สีชมพูดูฉันหลากหลายสี
ไม่เชื่อหรอก อ้าวฉันตกลงไปแล้ว
เราต้องเลือกเลยแหละ
ยังไฟแดงเหรอ
ขึ้นบันไดสี่แยกไฟแดง
ใช่ไหมเนี่ย
บันไดสี่แยกไฟแดง ไป โอ้
เอาอีกแล้วให้ฉันแต่งอีกแล้ว
เอาเลยชอบ
เอาไปมีอะไรไม่รู้บินเต็มหัวฉันไปหมดเลยหมดแล้วนะ
บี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 
<laughs> ไหนดูเธอดิเธอ เธอ เธอก็เป็นคนบ้าจริงๆด้วยอ่ะ ฉันว่าฉันบ้าแล้วเธอบ้ากว่าฉันอีก ไปดีกว่าฉันไปเป็นคนบ้าแล้วเธอไม่ต้องตามฉันมาแล้ว มันเป็นคนบ้า
เราต้องเลือกมา คนบ้าแล้ว
ใช่เธอเป็นคนบ้า ฮะ
ใครเห็นตัวฉันก็ต้องตลก
เนี่ยตัวอะไรอ่ะ
อยู่ด่านที่เท่าไหร่กันแล้วคะ
ลุงหนึ่งค่ะมีอีกเยอะเลยค่ะ
จริงเหรอคะ
จริงค่ะอือ
ตายแล้ว
พี่มาหาตัวเองอะ
พาฉันมาเล่นเกมอะไรเนี่ย
แต่งตัว
โอ้ย ฉันอยากได้โพนี่ตัวนี้เออฉันเอาโพนี่
เป็นโพนี่เหมือนกันเลย
เหมาะกับฉันในโพนี่
เธอดูฉัน
นี่ฉันเดินหัวห้อยเลยหนักจัด
ฉัน มีหน้าฉันมีชุด
อืมพา
แต่ฉันมีอะไรเต็มตัวเลย
พาลุงหนึ่งมาเล่นอะไรก็ไม่รู้
สามคนบ้ากันหมดเลยนะ
พี่ดาพี่ดาเป็นคนบ้าเลย พี่ดาบ้ากว่า
ไปไปไปกันต่อ ตอนแรกๆเรายังไม่ค่อยบ้านะ
อืมพอเล่นมากๆก็บ้าเลยเนี่ยเมื่อไหรจะจบเนี้ย
แต่ตอนเนี้ย
เฮ้ยตก ตกเลยอ่ะ
ต้องเหยียบอะไรที่ไม่มีมดเหรอ
เออแต่พี่ว่าเหยียบหมดเลย เหยียบทุกอันไป ต่อไปคืออะไรปลีก เคลูกหนึ่งเราต้องแต่งเยอะเลยค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
ปีกอีก
อ่ะนี่
ไปแล้วฉันเป็นคนบ้าจริง
ฉันเป็นคนบ้าจริงๆฉันบ้าฉันบ้าทุกอย่าง
นี่อะไรกัน
อย่าพอ
เราไปยังไง
อย่าฟอง
พออย่า
เราไปยังไง
ไปฟองไงบับเบิ้ลไง
ก็มา
เราไปยังไงฉันเป็นคนบ้า ไปยังไง
ใช่
เค รู้เลย
สีเขียวก็ไม่ใช่
เธอน่าจะบ้าไปแล้วแหละ คือใส่ทุกอย่างนะ
นี่มันเดินไม่ไหวแล้วนะมันหนัก
ฉันน่ะต้องหนักกว่าเธอฉันใส่ทุกอย่าง
ไม่เหลือแล้วอ่ะ
อยู่บันไดวนสีฟ้า
แชมพู
ใช่ปะ
ใช่
ใช่ โอ้โหยังมีใส่อีกนะคะคุณ ทำไมมันเป็นเสียงกูเพเว่น
อือหือ
พี่ว่าใส่ทุกอย่าง
พี่ดาเป็นคน
ฉันเป็นคนรักสัตว์
ห้อยเต็มตัวเลย โอ้ดูพี่วาขายอะไรคะเนี่ย
ขายทุกอย่างอะ
โอ้พี่ดาก็หนักเหมือนกันนะคะเนี่ย
ทำไมบ้าจังเลย
แต่พี่ว่าบ้าที่สุดละ
ไปค่ะ
อันนี้อะไรค่ะ เดินหลอก
พี่ว่ารู้ตั้งนานละ ขึ้นเขาสิบเมตรเลยอะเข้ามาใช่ปะขึ้นเขาสิบเมตรไปเลย
เหรอ
อืม ไม่เชื่อดูดิ คุณหนึ่งถึงแล้วนะคะถึงแล้วถึงแล้วถึงจุดจบมาสิ
ถึงอะไรอ่ะ โอ้จบสาที ที่ไม่ต้อง
อ่ะก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคนบ้าอย่างพวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
เย้จะเป็นคนบ้า ว่าจะเป็นคนบ้าแล้ว
นี่คือหัวหน้าคนบ้า
ใช่แฟชั่นสุดคนบ้า
ถ่ายรูปให้หน่อย